อ่า สวัสดีครับ ร้าน B_racing ครับผม อยู่นนทบุรี ซอยเรวดีหกสิบสามครับ ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์ก็ได้ ช่วยกันทำมาหากิน ดูคลิปเกินสามนาทีก็ดีครับ เพราะว่าดูคลิปแล้วก็ได้ตังค์ด้วยครับ ผมได้ตังค์ห้าบาทสิบบาทก็เอาครับชั่วโมงนี้อ่าฮะ ไม่ได้ต้องเป็นเพจใหญ่อะไรมากมายครับ แค่เพื่อนๆกดดูคลิปกันผ่านโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับ เกินสามนาทีก็เกินสองนาทีก็โอเคแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับผม อ่ะ แซด เอ็กซ์ ครับ ที่บอกว่าทำใหม่ทั้งคัน อ่าฮะสามสี่อ่า พอประกอบมาแล้ว ช่วงนี้ใส่แต่คันหน่อย มีเรื่องจะบอกว่าข้อดีของชุดสีชุดซับจีนครับ อืม ผมเรียก ผมเรียกว่าอะไรดีอะชุดซับเหรอ อุปกรณ์ อุปกรณ์เปลี่ยนใหม่ของจีนอะข้อดีของเขาครับ มีสองอย่างครับที่ชัดเจนเลย ชัดเจนแบบเห็นได้ชัดเลยว่า ควรจะเปลี่ยนเลย ถ้าเกิดใครที่มาแนวนี้เลยครับผม อ่า อยากรู้ไปอะไรใช่ไหมเดี๋ยวลองดูลองดู อ่ะพาไปดู นี่ครับ วันนี้ทำใหม่ทั้งคันเลยนะ อ่า ก็พ่นสีระเบิดพ่นสีอะไรก็ประมาณนี้ครับ ก็นะฮะไล่เก็บเรียบร้อย สิ่งที่จะให้ลูกค้าดูคือนี่ครับ U-Box ครับ อือ U-Box กับบังโคลนท้าย เนี่ย U-Box สังเกตดูว่าถ้าลูกค้าเป็นขับ แซด เอ็กซ์ อยู่ลูกค้าจะบอกเลยว่า เฮ้ย แซด เอ็กซ์ มีตรงนี้มาทำไมเนี่ย มีเป็นมีเป็นเขื่อนเลย ปกติแล้วเนี่ย standard แซด เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะเรียบครับตรงนี้ อ่า ตรงเนี้ยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียบ อืม เรียบดียังไง ของจีนไม่ตรงรุ่นสิอย่างเงี้ย ไม่ตรงสเปค ของจีนไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้ เอ่อสำหรับลูกค้าที่ใส่คาบูใหญ่ แซด เอ็กซ์ ถ้าเกิดใส่หลีดแต่ง เขาเหลือพื้นที่เยอะเลยครับ นี่ดูดิ เห็นฝั่งนู้นเลย พูดง่ายว่าใส่คาบูใหญ่เนี่ย ไม่ต้องไปตัด U-box เลยครับ เออ ข้อดีเลย นี่ รถคาบูใหญ่ แซด เอ็กซ์ ไม่อยากตัด U-box ซื้อ U-box จีนใส่ครับ นี่ครับผม อ่า เป็นไง คราวนี้ U-box เสร็จปั๊บ เอ๊ะ มีอะไรอีก จะบอกว่ารถ แซด เอ็กซ์ เนี่ย ลูกค้าชอบใส่แบตใหญ่ใช่ไหมครับ เพราะว่าแบต แบตลูกเล็กมันหายาก หาซื้อยาก หาอะไรกันยาก ชอบแปลง ชอบแปลงใส่กัน อ่า คราวนี้ บังโคลนหลังครับ บังโคลนหลังใหม่ของจีน นี่ นี่บังโคลนใหม่ บังโคลนใหม่เลย บังโคลนใหม่จีน บังเอิญครับ เพิ่งมาเห็นเหมือนกันว่า มันใส่แบตลูกใหญ่ได้พอดีครับ นี่ครับ นี่เอาออกเลยนะครับ นี่เอาออก อ่า นี่เห็นไหม แบตลูกมันเริ่มเลยครับ แบตเหมือนที่แบบเหมือนรถดีโอเลยครับ นี่ครับ ใส่แล้วแน่นพอดีเลย เอาออกไหมเนี่ยนะนี่คือสำหรับคนที่อึ๊บ โอ้โห แน่นเว้ย อ่ะออกมาแล้ว นี่ เป็นไง อึ้งเลยป่ะ เข้าที่เดิมว่ะ เพื่อน นี่ไง เห็นไหม แบตลูกใหญ่ เหมือนดีโอ เข้าที่เดิม ไม่ต้องตัด ไม่ต้องแต่งอะไรทั้งสิ้น แน่นด้วย ไม่ขยับ อ่า แล้วก็ปิดฝาจบ นี่ เป็นไง เนียนไหม จบนะ แต่บอกเลยว่าจุดอ่อนแม่งมีเว้ย ฝาปิดแบต เอ้ยมึงจะเหลือช่องว่างให้กูทำไมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ย คือตำหนินิดนึงครับ มีครับ U-box กับฝาปิดแบต ไม่ match กัน อ่า สไลด์สไลด์รูไม่ได้ เพราะว่าข้างบนมันมันเป็นบ่า เนี่ย เป็นบ่าอย่างเงี้ย ไม่ได้ แต่เนี่ย ใส่แบตได้ว่ะ คือจบเลยอะเรื่องเนี้ย คือ หลาย ๆ คนเจอปัญหาอยู่เรื่องเรื่องแบตแบตลูกใหญ่ใส่ใต้เบาะเนี่ย แซด เอ็กซ์ คันนี้จบ เอ่อ บังโคลนหลังจบเลย เออ ก็ถ้าดูกันแล้ว ถ้าอยากได้อะไรก็ซื้อผมก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อคนอื่น ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ถ้าเลือกไม่ได้อยากซื้อคนอื่นก็ซื้อไปครับ ไม่มีอะไร อ่ะ รีวิวสตาร์ทเครื่องนิดนึงลืมเลย เอ้า ยังไม่ได้ใส่กรองอากาศนะครับ มันจะมีเสียงคาบูดังนิดนึงนะ ติดเครื่องก่อนนะจ๊ะ ไม่ต้องไม่ต้องบิดคันเร่ง รถเดิมๆติดง่ายๆ อืม ติดเครื่องให้เจ้าของดูนิดนึง อ่า ประมาณนี้ครับ ติดติดเครื่องง่ายดี ที่จะมาให้ดูคือนี่แหละ U-box กับบังโคลนท้ายแจ๋วเลย โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมันครับ ก็ไม่มีอะไรในคลิปนี้ ก็ลงให้ดูว่า คัน แซด เอ็กซ์ สีดำคันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เตรียมตัวกลับบ้านครับผม พรุ่งนี้ขี่เล่นครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ